วันนี้วันสิ้นเดือนขอให้สิ้นความทุกข์สิ้นความเจ็บสิ้นความจนนับจากนี้ไปขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเงินทองไหลเข้าบัญชีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตให้สงความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามจงทุกประการเทินอายุวันโนสุขขังพระลัง,ส,จจงสิทธิกิจจังสิทธิกรรมัง ขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยะตถาคตโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชเชโยนิจังขอให้มีอํานาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโพนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดกาลละนานสัพพสิทธิพระวันตุเต ขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเธิน